เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับมาเจอพี่อุ่นในเกม SPARKY MARKY ตัวเกมเขาเกริ่นว่ามาสำรวจค่ายสำหรับเด็กนะครับที่ถูกทิ้งร้างไว้ และค้นพบความลับอันดำมืดที่ผู้ก่อตั้งได้ปกปิดไว้ ค้นหาเบาะแสครับแต่ระวังให้ดีสปาร์กี้ถูกเปิดใช้งานแล้วและสัตว์ประหลาดที่นี่ไม่เคยหลับไหล ผู้ก่อตั้งเป็นไรเนี่ยทุกเกมเลยนะ มีความลับตลอด เกริ่นมาเหมือนจะน่ากลัวครับ ไปดูค่ายร้างกันว่าจะน่ากลัวแค่ไหนครับ โอ้ เปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีเกริ่นก่อนเหรอ โอเคครับ เราน่าจะอยู่ในค่ายร้างแล้ว อุ้ยมีเสียงเด็กด้วย เบาๆ มีภาพใช้ได้นะภาพสวยนะ ตรงนี้ครับมีเหมือนประตูนะ แต่เข้าไม่ได้ครับไม่มีไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหม เครื่องไฟฟ้าครับเราต้อง ตามสายไฟไปเหรอครับตามสายไฟไป เฮ้ย บรรยากาศดี หมายถึงว่าน่ากลัวดีนะ โอ้ยเสียงเด็กแว่วไปแว่วมาครับ แล้วก็มีเครื่องเหมือนตู้ขายของนะครับ ขายขนมอะไรอย่างเงี้ยนี่เหรอตัวสปาร์กิ้งเหรอเนี่ย หน้าตาก็ยิ้มแย้มครับ ดูน่ารักดี โอ้โหวังเวงจัดเลย แล้วกูมาทำไมเนี่ย โอ้โหเสียงนกร้อง มีเครื่อง ถูกทิ้งเต็มไปหมดเลยครับ รีบไปเหอะ รีบไปดีกว่า วังเวงจัดเลย เหมือนมีเสียงฝีเท้า อาจจะหลอนไปเอง ไปตามทางครับ ตามสายไฟไป อุ๊ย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  ตู้ติดเอง ไอ้นั่นเหลืออะไรอยู่ชิ้นหนึ่งน่ะ โอ้โอ้โอ้ เสียงนกเสียงกา โอ้โห ไม่เหลือใครเลยครับ ก็มันถูกทิ้งร้างใครจะมาเหลือวะ เราดันเข้ามาเอง ตรงนี้มีเครื่องนึงสัญลักษณ์เหมือนลูกอมเห็นไหม เฮ้ยเหมือนมีทางด้านหลังด้วยว่ะคุณเห็นนี่ ทางลับเหรอ เหมือนมีทางตรงนี้ครับ แต่เข้าไม่ได้อุ๊ย Beginner เราค้นพบรหัสอะไรบางอย่างครับ ใช่ไหม ชิ้นที่1ครับ File Discord Command พบคำสั่งนะครับจาก Discord Ember นี่แปลว่าอัมพันธ์ปะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะ ไม่รู้ครับ ไปต่อ กลับเข้าเส้นทาง มาด้านนี้ครับ อุ้ย หรือว่ามันจะมีข้อความ นี่ไง นี่คือสปาร์กี้เหรอ มันก็ดูน่ารักอยู่นะ หรือว่าเราต้องหาข้อความเหรอระหว่างทางเหรอ เมื่อกี้เจอ1อันนะ ว่าจะหาเจอไหมเนี่ย สถานที่มันก็กว้างนะ มาถึง ถนนครับ มีขวากับซ้าย ไปขวาก่อน ขวามีประตูกรงครับ เขาไปไม่ได้ เฮ้ย มี จักรยานไฟฟ้า เอ๊ะ หรือว่าเขาเรียกว่ารถเข็นถีบวะ นั่นแหละอยากได้ แต่เอาไม่ได้ครับ ไปด้านนู้น มืดจัดเลย อยากปรับแสงเลย เอ๊ะ ตรงนี้ แค่ก้อนหินครับ นึกว่าเป็นทางลับ ตรงนี้ก็ เปิด โอ้โห มีคนชักใยอยู่ครับ ตอนแรกก็ดูน่ารักอยู่หรอก พอเห็นรูปนี้แล้ว หลอนแทน แล้วไปทางไหนอ่ะ อันนี้ก็ ไม่มีไฟครับ ด้านนู้นเหรอ เอาทางนี้ นี่ไง ทำทางไปครับ มีรั้วนะ รั้วยาวเลย กำแพงรั้วครับ หรือว่าในนี้ อ๋อที่ปั่นไฟเหรอ ว้าว อยู่ในนี้ครับ เอ๊ะ เสียงใครวะ เสียงใครผิวปากวะ ได้ยินไหมน้องๆ อุ้ย มีตัว เฝ้าอยู่ ตัวอีหยัง อุ้ย เมื่อกี้มันยืนไม่ใช่เหรอ มันกลายเป็นนอนแล้วก็ มองเราด้วย เอ้า คราวนี้ตาแดงเลยว่ะ แล้วกูจะเข้าไปดีไหมเนี่ย ถามจริง อ้าวนอนอีกแล้ว ชักจะหลอนว่ะ อ้อมอ้อมอุ้ยมันผิวปาก มันผิวปาก อย่าลุกมานะ อึ๊บ อึ๊บ มาไม่หันไม่หัน อึ๊บ เอ้า ไปแล้ว แล้ว เครื่องทำงานหมดเลยครับ กดได้ไหม แล้วมันไปไหนแล้ววะโอ้โหหนวกหู มันไปแล้วไปไหนวะ ทางนี้เปิดว่ะ ขวาร้ายซ้ายดีขอดูขวาก่อน อ๋อขวาที่เราเดินมา กลับไปทางเดิมครับ เฮ้ยตอนแรกไม่เห็นรูปพวกนี้นะ เพิ่งจะมาเห็นครับ เหมือนจะน่ารักแถมมี นึกว่ากล้องวงจรปิดไม่มีอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ monster เจออันที่สองเหรอ ใช่ครับอันที่สอง monster แล้วเราเก็บ ข้อความไปทำไมอะ คำสั่งอะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอ้โหมีหลายแบบด้วยหลายอาชีพมีเป็นหมอ เป็นกัปตัน นักวิ่งเหรอ โอ้โหเป่าลูกโป่งให้ดูน่ารักนักอวกาศ กลับไปครับ ประตูขวา นี้ เปิดหรือยังมันล็อกอยู่ แล้ว ต้องไปประตูไหนล่ะ เจ้าของที่นี่ มันทำอะไรกันแน่ครับ ถึงได้ถูกปิด เฮ้ยน่าสนนี่เจออันนึงแล้ว อุ้ยสกูตเตอร์ สกูตเตอร์ ข้อความที่3ต้องหาต่อไปครับ หรือว่าจะอยู่ในดงปะ ในดงเนี้ย ไม่มีนะ ไฟติดนะครับ สว่างเหมือนให้อุ่นใจขึ้น แต่ดนตรีเปลี่ยนเลยนะ จากเสียงเด็กๆกลายเป็น เสียงแบบ ambient อื้ออึงในหู นี่ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้ ตู้นี้มีเสียงเพลง ไม่มีอะไรนะ มันจะมีประตูตรงนั้นไปดูก่อนไหม ประตูลับอะ เนี่ย บอกให้เรายิงเหรอ แล้วกูจะยิงได้ไงกูไม่มีอะไรเลยเนี่ย ข้างในเหมือนมีอะไรบางอย่างครับ ต้องไปหาอาวุธ นี่เหรอ กดได้ไหมเครื่องนี้ กดไม่ได้ครับ กูว่ากูต้องหาของว่ะ ต้องมีสักเครื่องหนึ่ง ที่มีอะไรบางอย่างครับ ยิงเหรอต้องมีปืนปะ มีเครื่องไหนมีปืนไหม ไม่มีเลยว่ะ เดินหาก่อนเดินหาก่อนเดินหาก่อนครับ ตรงนี้ มีทางเข้า เข้าไม่ได้นะ เดินรอบๆดูก่อนนะ มีทางเข้าไหม ไม่มีครับ ชักจะหลอนแล้ว กูชักจะหลอนแล้ว ใครก็ได้บอกหน่อยกูต้องอุ๊ยตรงนี้เหมือนมีทางปีนได้นะเนี่ย ปีนขึ้นไปครับ ปีนไปไหนล่ะ ขึ้นมาบนยอดเขา เอ้ย ปีนยากปีนเย็น ขึ้นไปแล้วครับ จุดสูงสุด ของค่ายแห่งนี้ มีอะไรวะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อเบิ่งดูได้ เป็นกล้องครับ แล้ว มันให้เราดูอะไรวะ มีอะไรให้ดูโอ้นู่น สปาร์กี้ เห็นนะมีสะพานด้วยนะ เราเจอ4อันนะครับ ให้หา สัญลักษณ์ข้อความ เอ๋แล้ว ตรงไหนมัน จะมีเหมือนปืนเหรอ ตรงนี้เข้าได้อีกทางนึง ทางนี้ครับซ้ายมือ เอาทางเดิมนี่หว่าไม่ใช่ หลงทาง กลับไปตามแสงไฟครับ ตู้นั้นเอ้ยกระพริบแปลกๆมีอะไรไหม ไม่มีว่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะต้องไปไหนอ่ะ นี่คือสะพานจุดแรก ที่เราข้ามมา นี่ไงประตูนี้เปล่า เออเปิดได้ กลับมาจุดเริ่มต้นครับ โอ้โหมืดจัด นี่มันค่ายอะไรวะเนี่ย สำหรับเด็กเหรอ ทำขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนเป็นห้องบางอย่างครับห้องเซิร์ฟเวอร์เหรอ ตรงนี้กดได้มี use keyboard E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  R Spark กดได้ไหม หรือว่า S P A R K ใช่ ติดแล้วครับ ประตูเปิด เจออีกแล้วโค้ด เจอกี่อันแล้วอะ5เต็ม18ครับ แล้วตรงนี้ ประตูไปไหนอะ มันปิดนี่ อ้าว แล้วพี่อุ่นจะเอา ปืนตรงนี้ยังไงอะ อ้าวได้แล้ว เฮ้ย มีปืน ยิงเอายิงได้โอ้โห เอาหมดปะวะนะกูยิงไปแล้วเสียไหมเนี่ย หยิบได้หยิบมาหยิบมา หยิบสองมือได้ไหม มันเปลี่ยนมือได้เปล่า หยิบ ได้กี่อันอะ ไม่รู้ครับหยิบไปแล้ว2อันมั้ง ไปครับไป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 ไหนไม่รู้มีปืนครับ มีตรงนึงที่มันบอกให้เรายิงนะ อุ้ย ใครผิวปาก ที่ไหน เฮ้ย ใครมาผิวปาก บรรยากาศเปลี่ยนไป ขวามือ ตรงนี้ครับ มีทางเข้าไป นี่ครับยิง เรียบร้อยครับ เข้ามาได้แล้ว นี่ตุ๊กตา หยิบได้ไหมไม่ได้ เหมือนเตียงนอนคนไข้เลยว่ะ แล้วก็ได้กับ อะไรเนี่ย hacking เหรออุปกรณ์ hack เหรอครับ กระลิบ เครื่องอะไรวะ เหมือนเรากดได้ครับ เอาไปใช้กับอะไรเอ่ย เราได้เครื่องมาแล้วก็ได้อันนี้มานี่ Amber Spark มีอื่นไหม ไม่มีนะ ได้แค่นี้เหรอ กลับมาไปครับ ปืน หมดหรือยังวันนี้ เสียงเด็กๆ เรามาสองที่นี้แล้ว เหลือตรงไหนอีกครับให้ไปอ่ะ แถวนู้น เราไปแล้วนะตรงนู้นน่ะ ตรงนี้เข้ายังไง เอาเปิดแล้ว ประตูเปิดให้เอง มีใครไหม แต่ไม่มีไฟว่ะ ประตูเปิดแต่ ไม่มีไฟอ่ะ เราจะทำยังไงครับ ปีนไม่ได้ด้วย ต้องกลับไปเหรอ กลับไปตรงจุดไฟเหรอ ขนลุกขึ้นมา อย่างไม่มีเหตุผล ไม่มีอะไรแล้วนะ ดูหมดแล้วนะเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนจะปีนได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้สูงไป ต่อไปต่อครับ มันก็แอบหลอนอยู่นะ ชักจะเริ่มหลอนไอ้เสียงผิวปากแล้วสิ มันยังปิดอยู่เลย เนี่ยมันยังล็อกอยู่ครับ นี่เหรอแฮก โอเค อุปกรณ์แฮกครับไฮเทค เปิดแล้วจ้า นี่ไหนวะ มันมีแฮกลิฟต์ด้วยนะ กดไม่ได้ครับ อันนี้คืออะไร เครื่องอะไรอ่ะ หรือว่าเราแฮกได้อีก เจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอเป้าหมายครับ ลิฟต์ ก็ไม่เจอ เอ๊ะ ประตูเนี้ยเหรอ มีแฮกได้ไหม ไม่ได้ เอ๋
1 hour later.
คนสำรวจหมดแล้วมันไม่มีนะต้องอยู่ในห้องนี้แหละ เอ้า โอ้โห ทางลับ โอ้โห วิ่งหาตั้งนาน เจอแล้วครับ เจอทางไปต่อแล้วก็นี่ไงอุปกรณ์ใหม่นะ เราต้องวางมือครับ ได้แล้วเปิด แล้วก็แตะมือ อุ้ย โอ้ แล้วหายไปไหน โอ้หาย อุ้ยโผล่มาห้องนี้แล้ว เมื่อกี้กูเก็บปืนได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเอาเก็บได้ ปืนไฟฟ้า ได้ปืนไฟฟ้ามาครับ แฮกได้ไหม แฮกไม่ได้นะ ไม่มีอะไรให้แฮก ไปต่อได้แล้วครับ มาด้านนี้ สปาร์กี้ไปไหนแล้ว โผล่มาแวบเดียว โอ้โห เฮ้ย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 อุ้ย อะไรวะ กูตาย โดนกิน QR Monster อีกรอบไหมโอเคครับแล้ว ตายได้ไงเนี่ย ยิงเหรอ เอาปืนกูไปไหนยิง ยิงเอาวิ่งกลับ วิ่งกลับขวา ตามลูกศรขวา แล้วก็ขวา ชัวร์ชัวร์กูตายชัวร์กูตายกูโดน QR code แดก อีกรอบไหม มา แต่ว่าเชื่อมันไม่ได้ไง เชื่อที่มันชี้ ไม่ได้ครับ กูไปซ้ายเลย กูไปขวา แล้วกูก็ไปซ้ายแล้วกูไปซ้ายไปขวาไปขวา ไปขวาไอ้ซ้ายโอ้โหวิ่งวิ่ง ไหนวะ ขวา กูรอดได้ยังนี่ไงได้ปืนแล้ว ได้ปืนออกมาเลย จะยิงให้ตายเลย นี่แน่ เรียบร้อย ล้มทั้งยืน คุณรอดแล้ว คุณจัดการกับ QR Monster ได้ ตอนนี้คุณสามารถใช้คำสั่งลับได้ อีกรอบไหม เอาตรงว่าเราตายเหรอ ฮะ คือจบแล้วเหรอหมายถึงว่าตอนนี้ อ้าว หรือว่ามันจบแล้วว่ะ หรือว่าต้องรอตอน2ครับ ไปทางปืน ไปทางปืน หรือว่าเราไม่ไปทางปืนได้ อันนี้เป็นยังไงครับ ซ้าย งง ขวา ขวาเป็น Discord ขวาเริ่มตาไม่ดีแล้ว ซ้ายเหมือนจะดี อุ้ย มันมีฉากจบแบบอื่นหรือเปล่า พูดว่ามันคงจบแล้วแหละ ในตอนที่1ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต้องมีตอนที่2ที่3ต่อนะครับ ก็อยากเจอไอ้ตัวสปาร์กี้มากกว่านี้ ยังเจอน้อยอยู่นะ มันก็แอบหลอนดีอะแล้วก็น่าจะมีมอนหลายๆตัวอยู่นะครับ ก็เป็นจักรวาล monster ใหม่ที่น่าสนใจนะ เกมแนวนี้ถ้าออกมาเยอะก็ดีครับ สนุกแล้วก็ตื่นเต้น น่ากลัวไม่มากนะครับ เด็กๆดูได้ ผู้ใหญ่ดูดี คนเล่นก็ดี ไม่หลอนเกิน เอาเป็นว่ามาติดตามตอน2และ EP หน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่อุ่นด้วย เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า มาติดตามตอน2นะ